ค้ามานะครับมีกล่องก็มีรอยฉีกขาด นี่นะครับฉีกขาดหมดเลยไม่รู้อะไรอะไรครบหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองแกะดูกันนะครับ ข้างในเป็นกระจกด้วยไม่รู้จะแตกไหมต้องมาลุ้นกัน ยกดูกระจกหน่อยจะแตกไหม
ในกล่อง มีมาแค่ ท่อ นี้แล้วก็ เนี่ย แค่นี้เองไม่เห็นมีที่ครอบเลยค่ะที่ครอบกันแมลง อยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่มีเลย มีแค่นี้เองค่ะ
ตัวก๊อก แล้วก็นั่นเปิดแรกแล้วก็เปิดไฟ
นั่งดักนะ เตรียมไว้เนี่ยแสดงว่ายา
ครับแม่เดี๋ยวอ้างยายเดี๋ยวให้ยายอันแบงกันเนอะเดี๋ยวจะไปละ
ป่ะรถเก๋งก็จอดไว้นอกกองแล้วนะ เอาไปสามคนแล้วนะครับ
อ๋อ
ลองขยับแล้ว
หมายความว่า
ลองยกขึ้นอย่างเงี้ย
ไปที่บ้านของคุณจุ๋มอยู่ในพื้นที่ตำบลหลักแก้วอำเภอวิเศษชัยชาญ